สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับ teacher นิยาพรกองแก้ว กับกิจกรรมหนูน้อยนักวิทยาศาสตร์ วันนี้ teacher จะพาเด็กๆทดลองเป่าเทียนหลังขวด จะเป็นอย่างไรพบกับการทดลองได้เลยค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลอง 1. เทียน 2. ขวดแก้ว พบกับการทดลองได้เลยค่ะ ก่อนที่จะทดลอง teacher จะให้เด็กๆเดาไว้ก่อนว่า การเป่าเทียนด้วยขวดแบน หรือการเป่าเทียนด้วยขวดกลม ขวดไหนจะทำให้การเป่าเทียนดับ พร้อมแล้วไปทดลองค่ะ แบบที่1 teacher จะเป่าเทียนโดยมีขวดแก้วแบบแบนวางขวางอยู่ เทียนจะดับหรือไม่ เรามาทดลองเป่ากันเลยค่ะ เด็กๆ เทียนไม่ดับ เด็กๆคนไหนเดาถูกบ้างคะว่าเป่าขวดแบบแบนเทียนไม่ดับ ไปพบกับการทดลองแบบขวดกลมกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ แบบที่สองเราจะเป่าเทียนโดยขวดแก้วแบบกลมวางขวางอยู่เทียนจะดับหรือไม่ เรามาทดลองกันเลยค่ะ เด็กๆ เห็นไหมคะ ขวดแก้วแบบกลมทำให้เทียนดับ เด็กๆอยากจะรู้ไหมคะ ไปสรุปผลการทดลองได้เลยค่ะ สรุปผลการทดลอง ขวดแก้วแบบแบนไม่ดับ เพราะว่าแรงลมที่เป่าออกไป จะตรงไม่โค้งมาดับเปลวไฟ เหมือนกับขวดกลม ไฟจึงไม่ดับค่ะ เด็กๆ แต่ถ้าขวดแก้วแบบกลมเทียนดับ เพราะว่าลมที่เราเป่าออกไป มันจะเลี้ยวโค้งตามส่วนของขวด แล้วมันจะไปรวมตัวกันตรงจุดเปลวไฟ เทียนจึงดับค่ะ เด็กๆค่ะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าว่า teacher จะพาเด็กๆทดลองอะไร วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ